สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูลูกน้ำกันอีกแล้วนะคะ เรามาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป .3 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องดวงอาทิตย์สำคัญอย่างไรกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เราก็ไปเตรียมตัวก่อนเรียนกันเลย สำหรับการเตรียมตัวในบทเรียนนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เล่มที่ 2 ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ 71 ค่ะ ส่วนหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้นักเรียนเปิดในหน้าที่ 62 ค่ะ แต่สำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่มีแบบบันทึกกิจกรรม นักเรียนสามารถดาวน์โหลดไฟล์ใบกิจกรรม และใบความรู้จากไฟล์ที่ครูแนบให้ได้เลยนะคะ และถ้าหากนักเรียนไม่มีปรินเตอร์ นักเรียนสามารถจดคำตอบลงในสมุด หรือกระดาษ A4 ได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลและบรรยายประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิต 2. เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล การลงความเห็นจากข้อมูลและการตีความหมายข้อมูล และการลงข้อสรุปค่ะ 3. เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ และมีความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มทำกิจกรรม นักเรียนทราบหรือเปล่าคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องดวงอาทิตย์สำคัญอย่างไร แล้ว นักเรียนทราบหรือเปล่าเอ่ยว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยวิธีการใด ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยวิธีการรวบรวมข้อมูล สุดท้ายนักเรียนคิดว่าหลังจากเรียนแล้ว เราจะนำไปทำอะไรได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะสามารถบรรยายประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ กิจกรรมที่ 1.2 ดวงอาทิตย์สำคัญอย่างไร ทำเป็นคิดเป็น จุดประสงค์ของกิจกรรม นักเรียนคิดว่าเราทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลและบรรยายประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ เนื่องจากกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ใช้วิธีการรวบรวมข้อมูล ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนสามารถใช้สืบค้นความรู้ได้ เช่น โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หนังสือ หรือใบความรู้ เป็นต้นค่ะ เอ ครูลูกน้ำจำได้ว่านักเรียนเคยเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตตอนป.2 มาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนต้องรู้จักคำว่าสิ่งมีชีวิตกันแล้วแน่ๆเลย งั้นครูลูกน้ำจะขอถามนักเรียนว่าที่นี่ตอนนี้ อะไรเป็นสิ่งมีชีวิตบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งมีชีวิตก็มี ครูลูกน้ำและนักเรียนที่เป็นมนุษย์ มีสัตว์อยู่ตรงนั้น แล้วมีพืชอยู่ตรงโน้น การที่เราจะสังเกตได้ว่าสิ่งใดคือสิ่งมีชีวิตง่ายมากเลยนะคะ เพราะสิ่งมีชีวิตจะสามารถหายใจ กินอาหาร เคลื่อนไหว เจริญเติบโต สืบพันธุ์ ขับถ่าย และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ และก่อนนักเรียนจะไปสืบค้นข้อมูลกันนะคะ ครูลูกน้ำอยากให้นักเรียนลองนึกถึงประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตด้วยตนเองกันดูค่ะ หรือถ้าใครมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆ ก็ลองแลกเปลี่ยนกับผู้ปกครองกันดูนะคะ ครูลูกน้ำจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างเอ่ย ครูลูกน้ำจะใบ้ให้นะคะ ว่าเกี่ยวกับการมองเห็นของเราค่ะ ใช่แล้วค่ะ อันดับแรกที่สำคัญเลย แสงจากดวงอาทิตย์ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ เพราะถ้าเรามองไปรอบตัว เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆมากมาย อย่างในเวลากลางวันที่มีแสงอาทิตย์ เราก็จะสังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้ว มีนักเรียนคนไหนจำเนื้อหาตอนป.2 ได้หรือเปล่าเอ่ย ว่าพืชใช้แสงในการทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ พืชใช้แสงจากดวงอาทิตย์ในการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารนั่นเองค่ะ โห นี่ขนาดแค่ลองสังเกตรอบๆตัว เรายังนึกถึงประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตได้มากขนาดนี้เลย แต่ แล้วประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตยังมีอะไรอีกนะ ถ้านักเรียนนึกไม่ออกแล้ว งั้นขั้นต่อไปเราก็จะได้รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือกันค่ะ แล้วก็ยังมีใบความรู้เรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิต หลังจากที่รวบรวมข้อมูลแล้ว อย่าลืมบันทึกผลโดยการเขียนผังความคิดกันด้วยนะคะ แล้วนักเรียนทราบหรือเปล่าเอ่ย ว่าเราจะรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีใดได้บ้างคะ ครูลูกน้ำจะบอกให้ว่านักเรียนสามารถทำได้หลายวิธีเลยค่ะ โดยเราอาจจะสอบถามจากผู้รู้ สืบค้นข้อมูลจากหนังสือ หรือจากอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ นักเรียนจะต้องเลือกสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และนักเรียนอย่าลืมระบุแหล่งที่มาที่นักเรียนสืบค้นด้วยค่ะ ก่อนนักเรียนจะไปสืบค้นข้อมูลนะคะ ครูลูกน้ำขอแนะนำวิธีการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต โดยนักเรียนอาจจะใช้คำสำคัญในการสืบค้นข้อมูล อย่างวันนี้เราต้องการที่จะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ดังนั้นคำสำคัญที่เราควรใช้ก็คือ ประโยชน์ ดวงอาทิตย์ ในการสืบค้นนะคะ จากนั้นเราก็จะเจอเว็บไซต์ต่างๆมากมาย นักเรียนควรเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่น เว็บไซต์ทรูปลูกปัญญา หรือเว็บไซต์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นยังไงคะ การสืบค้นข้อมูลไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราไปสืบค้นข้อมูลกันเลยค่ะ นักเรียนล่ะคะ ได้ข้อมูลอะไรกันมาบ้าง เหมือนหรือแตกต่างจากของครูยังไงบ้างคะ ครูลูกน้ำก็ได้เตรียมใบความรู้มาให้นักเรียนด้วยค่ะ หรือถ้าใครมีหนังสือเรียนสามารถเปิดหน้า 72 ถึง 73 ได้เลยนะคะ ใบความรู้ที่ครูเตรียมมา ก็สามารถใช้เป็นอีกแหล่งความรู้หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ จากใบความรู้เรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะ เราก็ได้ข้อมูลดังนี้ค่ะว่า ดวงอาทิตย์ให้ทั้งพลังงานแสง และพลังงานความร้อนค่ะ โดยพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ช่วยทำให้โลกอบอุ่น แต่นักเรียนลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าโลกนี้ไม่มีดวงอาทิตย์ จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าโลกนี้ไม่มีพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ พวกเราจะต้องหนาวตายแน่ๆเลยค่ะ และนอกจากนั้น ดวงอาทิตย์ยังทำให้แต่ละบริเวณของโลกมีอุณหภูมิแตกต่างกัน ส่งผลทำให้เกิดลม หรือการเคลื่อนที่ของอากาศค่ะ นอกจากนั้น พลังงานความร้อนก็มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันหลายอย่างเลยนะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตากผ้า การถนอมอาหาร หรือแม้แต่การทำนาเกลือค่ะ และจากรูปนี้ นักเรียนจะเห็นแผงทางด้านซ้าย ใครรู้บ้างเอ่ยว่าสิ่งนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ สิ่งนี้ก็คือ แผงเซลล์อาทิตย์ หรือที่เรียกกันว่า แผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสง และพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์ มีดังนี้ค่ะ พลังงานแสงมีประโยชน์ในการช่วยให้สิ่งมีชีวิตมองเห็นสิ่งต่างๆ ช่วยในการสร้างอาหารของพืช และมีประโยชน์ทางอ้อมก็คือ สิ่งมีชีวิตอื่นที่กินพืชเป็นอาหาร ก็จะได้รับพลังงานจากพืชไปใช้ในการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตด้วยค่ะ ต่อมาเมื่อพืชและสัตว์ตายไป ซากพืชซากสัตว์เหล่านั้น ก็จะย่อยสลายเป็นธาตุอาหารให้กับพืช ซากพืชซากสัตว์บางส่วนจะทับถมเป็นเวลานานนับแสนปี ภายใต้ความร้อนและความดันภายในโลก ก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นถ่านหินและน้ำมันดิบ ซึ่งเป็นพลังงานที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ จากการรวบรวมข้อมูลและอ่านใบความรู้ นักเรียนก็สามารถเริ่มเขียนผังความคิดได้เลยนะคะ โดยเริ่มจากการเขียนหัวข้อใส่กรอบเอาไว้ จากนั้นลากเส้นแตกออกจากกรอบ แล้วเขียนข้อความที่เป็นประโยชน์ของดวงอาทิตย์ใส่ลงไปนะคะ เป็นยังไงคะ ขั้นตอนการเขียนผังความคิดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูลูกน้ำจะให้นักเรียนออกแบบผังความคิดของตัวเองกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นักเรียนเขียนผังความคิดกันเสร็จหรือยังเอ่ย โอเคค่ะ ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาดูผังความคิดของครูลูกน้ำกันนะคะ เป็นไงคะนักเรียน นักเรียนลองสังเกตและเปรียบเทียบผังความคิดของนักเรียนกับของครูลูกน้ำดูนะคะ ว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ถ้านักเรียนอยากจะนำผังความคิดของครูลูกน้ำไปปรับปรุงเพิ่มเติม ผังความคิดของตนเอง ก็สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนแหล่งที่มาของข้อมูลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ดวงอาทิตย์มีประโยชน์มากมายเลย พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็จะให้ความอบอุ่นแก่โลก ช่วยทำให้เกิดลม และยังมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเราด้วยค่ะ เช่น การตากผ้าและการถนอมอาหารค่ะ สำหรับพลังงานแสงของดวงอาทิตย์ ก็ช่วยให้คนหรือสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ และยังช่วยในการสร้างอาหารของพืช และยังมีประโยชน์ทางอ้อมด้านอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ครูลูกน้ำขอมอบหมายให้นักเรียนทำกิจกรรมฉันรู้อะไรเป็นการบ้าน เพื่อให้นักเรียนทบทวนความรู้ในวันนี้กันค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะอยู่ในหนังสือกิจกรรมหน้าที่ 63 หรือสามารถดาวน์โหลดไฟล์ใบกิจกรรมที่ครูแนบให้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีปรินเตอร์ก็สามารถเขียนลงกระดาษ A4 ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ ครูลูกน้ำขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย